สวัสดีครับผม รุดดี้ ยินดีได้รู้จักครับ
อ่ะนะพร้อมนะทุกคนอ่ะกด
ว่าไปไอ้แว่นก็เหมือนโตนะก็โตนี่เลยโตศักดิ์สิทธิ์ แต่นี่เป็นโตสักน้ำมัน
ไปส่งน้องไบร์ทอ่านข่าวตอนเช้า เลยตื่นไปตัดบทซะหน่อย
เออเจอไอ้เปาพี่มัดไปเปา
ได้สวยเต๋อเปาไม่อยู่เปาไม่อยู่ไปน้อยเปาออก
พี่มัดเอาดินให้โตศักดิ์สิทธิ์ก่อนพี่
เปาอยู่กลาง
พี่มัดมันจะเล่นดักวิโร่พี่กด
ดักวิโร
เออพี่กดอย่ามาเล่นไอ้จ่ายมึงเอาตัวหนาๆได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
ได้เดี๋ยวได้พี่ชอบเลยว่าพี่จะเล่นซับ
อ้าวได้เล่น
เต้ยกดเลยเต้ยกดเลย เล่นตัวง่ายๆไปน้องไป basic offlane ไป เดี๋ยวกูขอรับ
เอาลิงก์เอาลิงก์เอาลิงก์ลิงก์สตรีมลิงก์ลิงก์ดิสยังไงวะ
ทำของแก้สเปคออกิดเร็วๆนะถ้าไม่ทำก็ซื้อโกด
แว่นกูเปิดสโมก
เก่งมากครับ
ไงกูไม่ได้เหมือนไอ้ใจ
มันเป็นวีเวอร์เวลหนึ่งถ้ามึงบวกมั่วมึงมึงโดนแย่อยู่ มาเก็บด้านบนนะมาเก็บด้านบนขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
พี่โตแล้วต้องไปอะพี่ไปส่งแล้วไปอันนี้เหรอเรื่องเช้านี้แล้วพี่
เดี๋ยวน้องไบร์ทอ่านข่าวตอนเช้า
ไอ้เหี้ยพี่โตไม่ไม่เฮฮาเลยมาเตะพี่พี่พี่
เดี๋ยวก่อนพี่โต
เฮ้ยมาไปคนเดียวพอเฮียมาช่วยกูเก็บตรงนี้หน่อย
เออมันไปทำไมกันสามสี่
ไอ้นี่มึงก็ใจเย็นดิ
ใจเย็น
แม่
ใจเย็นพี่ติ๊ก
reset หน่อยดิ
ไอ้เฮียดาราเล่นด้วยนะมึง
เออ
แห่เลยป่ะแห่เลยป่ะ
แห่แห่พี่แห่แห่แห่
แห่แห่แห่
ค่อยค่อยเก็บเก็บแล้ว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 ตีตีมดตีมดตีมด
เก็บแล้วออกเก็บแล้วออกตีมด เอาไปไปได้ตังค์เอา
แห่ใครโดนแห่
ไม่เป็นไรได้สามรวมกับได้ตังค์
แห่กูโดนแห่ใครแห่กู
ระหว่างเจ๊เอกมีปัญหาเรื่องคีรัสอยู่นะตอนนี้
เฮ้ยเอาเลยจังหวะนี้แหละ เห็นพี่เอง
เนี่ยมันเพิ่งเพิ่งแก้แคมป์ไปมันบล็อกเลยแล้ว
นี่อะไรพี่ ว้าเป็นพีว้าเป็นพีว้าเป็นพี
พีวับพีวับพีวับ
เอาไปมันเอา
ไอ้มดหายนะ
ปอดล้อมกลางนะ
รุนรุนรุนหกพี่ไปช่วยนะ
ได้พี่ นี่นะ
มันจะฆ่ากูเตรียมวัดนะตรงกลางอ่ะมันจะดันคลิปเข้าข้าง
ได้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 
พี่มัดพี่มัดดูเลยพี่มัดดูเลย
ถ้าบอกให้วับวับเลย เต้เวลไปเต้เวลไป
ดูกลางดูกลางดูกลางวับวับวับ แผลดิพี่มัด
ไม่มีมีมีเพิ่งใช้ครับ ดูล่างแว่นดูล่างรีเจนรีเจนให้เก็บหรือเปล่ามันมา
แผลไว้ดิพี่
แหแล้ว
มันมีหวาดพี่ ถอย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  มันมีรีเจนถอยมาถอยมา เอามาดิเอามาดิ พี่มัดออกท่า ตามไปไหน มึงแช่ได้ทีปะ
ตามแต่แช่คีได้แต่แช่ได้ แต่แต่แช่แต่แช่แต่แช่
ใช่แล้วใช่แล้ว
สวย
มานาไม่พอ โอ้ย
จะตี
ดูล่างพี่
ล่างล่างล่าง
พอไว้พอไว้พอไว้เอามันพี่เอามันเอามันเอามัน
เอานะเก็บนะ
แห่แห่แห่
เก็บไปแล้วเก็บทัน ตามเลยมันตายเลย ตาย ใจแช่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 
ไม่ถึง
ผมมีอันติพี่มัดวิ่งมาเลย
โอ้โห
เฮ้ยเอฟเฟกต์อยู่นี่
มันอยู่นี่
ไม่ได้เลย
โอ้โหไม่ได้ดิเต้ย
ไม่พอได้ยังไงวะ damage เนี่ยแม่กูงง
ไม่พอเออทั้งแห่ทั้งอะไรแล้วเมื่อกี้ ใส่ไปหมดละ ใจสวยใจ
ปล่อยไปจ่ายจ่าย
ใจสวยใจใจสวยใจได้ตัว อีกตัวมีมานาให้แว่น มันขึ้นแว่น
ไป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  ไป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 
อันนี้เดี๋ยวกูกลับ regen mana แล้วกู
มันตีเลยใจ
เฮ้ยโอ้โห
ล่างล่างล่างลุนล่างแว่น
คุมให้คุมให้หน่อยคุมให้หน่อยคุมให้หน่อย
กูอยู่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 
ฆ่ามัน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 ฆ่าฟอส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 
โอ้ย วัด ไหวแว่น
เอาดักเซียนะวิ่งมา
ได้หมด มันไอเปาเปิดฟังตลอดเวลา
กูมากูมา
อ่ะ แผล
จะเหลืออะไรอ่ะ
วีเวอร์แช่แช่ใจแช่ มาจานตีมาจานตีได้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 แน่ได้แน่
ใจแค่นี้ พี่พี่กดตามไปแล้วพี่กดตามไปแล้ว
ทางข้างบนข้างบนนี้ข้างบนนี้ข้างบนนี้
เรียบร้อย สวย
ปิดด้อมขวาโตโต
โอ้ย
เจอไหมเอมเบอร์ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เจอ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 
เฮ้ย
รีบออกท้ายตายออกท้ายตาย
แผล
แห่แล้ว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 
โอ้โหอย่าแแผลติพี่
อย่าตายนะอย่าอย่าตายเพิ่ม ถอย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 เต้ยถอยมาถอยมา อันตีสวยไปมัด
เข้ามาเลยพี่เข้าเกตมาเข้าเกตมาพี่โตมาได้ป่ะพี่
ไม่ได้ละ ไม่ได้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 ไม่
หรือว่าไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ได้มันไม่ได้ทำ
ไปเลย
เป็นไรไม่ให้ซับตายตัวคอหนีตัวคอหนีไปเ
ไหวปะ
พวกตาย
ฮ้ยเจอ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 
มานาหมดมานาหมดพี่
เจอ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 กูฆ่ากูฆ่า
เออตาย
เฮ้ยเจอกูที
เอาดิเอาดิไอ้แจนตีดิแจนตีแจนตี
เดี๋ยวผมรับ
ได้สองได้เนี่ยได้เนี่ยจ่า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 ยไปคิวไว้
แค่ไปแล้วผม cancel
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไอ้ใจ
เออ
ละ
อย่าตายนะ
คุ้มค่าคุ้มค่า
ให้ผม cancel warp ไปแล้วอ่ะ
ดักเซียมาดักเซียมา
ผม cancel warp ไปแล้วอ่ะ
รัสเซียมารัสเซียมาไก่เปามามาสองมาสองมาสอง
ไอเตอร์กูมีอินวิท
ไม่ไม่ไม่ไหวเลือดกูน้อยเกิน
ไม่สู้ไม่ไม่ไม่สู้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 แอมเบอร์ดักเซียเก่งเดี๋ยวโตโตเตรียมเตรียมเตรียมสู้นะเตรียมเตรียมสู้นะ
มี warp นะมี warp นะพี่มี warp นะ มาดิมาดิมาดิ พี่ขังนะเสีย
ไม่ได้มึงบวกแบบนี้
แย่เลยอย่างงี้ กู
ฆ่ามันก่อนดิกงเลยเต้ยกงกงเลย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 พี่มาอันติพี่มาอันติสวยพ
ตายสองีสอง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 
่มาอันติพี่มาอันติ
แล้วตีแล้วตีแล้ว
เอาสเปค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 
พี่เอาสเปกได้ปะ เออเอ้ยไปตันนู้น
คว้างสวย
ดัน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 
กูมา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  โลชานเลยโลชานเลยนะจบนี้โลชานเลย โลชานเลยทิ้งคลิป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 โลชานเลย
สวยงาม
เอาสเปคนะ แท็บได้ไหมโตโตแท็บ เอาเอาเอาไอ้นั้นต่อเอานั้นต่อ
กูตีไปแล้ว
ได้โลแล้วได้ได้ได้โลแล้วได้โลแล้ว
ตาย เฮีย
ตัดคลิปกลางดิไอเต้ยไปตัดไป ตามมาที่เหลือมาเล่นซ้ายเต้ยเป็นแบ็คคิงมานี่มานี่ตามกูมาตามกูพี่มัดพี่มัดมานี่พี่มัดมานี่
มี
ไปสเปคสเปค
ไม่เป็นไร
อ่าวิ่งไป
ซื้อซื้อ
พี่ข้าวเหมือนเดิม
เอาตีตีตีป้อมกลางเลยตีป้อมกลางเลยกูไม่มีอีจิตนะรอบนี้เอ้ยกูไม่มีแบ็คคิงแต่มีอีจิตอยู่
กูเอาโลตัสป่ะใส่ให้มึงอ่ะ
ไอเต้ยมึงเดินไปเอาสเปคสเปคแท็บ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  ไม่มีเบ็ดเมลไม่ไม่มีเบ็ดเมล ต่อต่อยตัวนึงต่อยตัวนึง
สวย ต่อดิต่อดิต่อดิ เฮ้ยแบ็ค
ดักเซียนะดักเซียดักเซียดักเซียได้ไหม พากูทีพากูทีที่เออต้องช่วยกูนะเว้ยต้องช่วยกูนะกู
โอ้โห
ไอ้ข้ามึงข้ามึง
ไม่มีแบ็คคิง มามามาไหลมา
รอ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  รอข้าที่นี่ดิ
สวยพี่มัด ไปไป
มีไปปะ เอฟเก้าเด้งว่ะน้อง
อ่า แยกย้ายทำเว็บก่อนรอแบ็คคิงกูโหลดแยกย้ายทำเว็บรอรอแบ็คคิงกูโหลด ดูกูดูกูดูกูกูได้โปรเป็ดแล้ว
สเปคอะพี่สเปค
ไอ้กูโดนขัดว่ะดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูไม่มีวาร์ปนะไอ้เหี้ยนกตายนกวาร์ปอยู่ในโล
มาได้ปะ รออยู่รออยู่ รอบสองรอบสอง
ตามด้วยแว่นแว่นตามด้วยแว่น อู้สวยแว่น
เฮ้ยตรงนั้นระวังตรงนั้นระวัง
พี่มีกิมเมอร์พี่มีกิมเมอร์
ช่วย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 โตช่วยโต โตตัวปลอมยิงเจ็บ
แว่นมานาไป
เอาไหม โปเป็ดวับได้โปเป็ดวับได้โตแบก
แว่นไป โอเคสวย
มีเฮอริเคนไปโตสวย
เฮ้ยได้ได้ช่วยช่วยช่วย
น้องตายว่ะ
โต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 โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจิกโลตัสดิพี่ มันไปแบ็กมาเต้ย
ตัดไหน
ไม่แบนเลย
ไม่ต้อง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 พอพอพอออกเลยออกเลยเต้ย วิ่งออกได้วิ่งออกได้ พี่มัดเออได้แล้วมันไปแบ็กมาไม่เป็นไรกู
น่าจะไล่ว่ะมันไล่มันไล่
damage กูพอแล้ว กูอยู่กูอยู่กูอยู่
มันมันชิปชิปแซบไปแล้ว
ไม่ปะ
ถอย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 แห่ไว้แห่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าโปเป็ดเดี๋ยวฆ่าโปเป็ด
มันได้ไปสอง
โปเป็ดโปเป็ดเต้ยเต้ยเต้ยฟังหน่อยสเปคจะมานะสิบวิ
ใช่ปะ
พี่มัด
กูไม่มีอะไรแล้ว
มีไหมพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุมแล้วคุมแล้ว
รูนรูนไอ้ที่รูน
ดูอยู่ดูอยู่ ไอ้เต้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปกูจำได้กูจำได้
เฮ้ยเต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 ยพายุพายุ
ดักเซียดักเซียอาจอาจจะอยู่ที่เกตนะ
เอ็มบี
ไอ้ใจมานี่ใจมาหากูใจมาหากูเอาวาดไปทำตรงนี้ เดินไปเลยเดินไปเลยมากับกูมากับกู ไอ้เต้ยมึงมึงรอฝั่งซ้ายเดี๋ยวใช้วาร์ปไปช่วยไอ้เต้ยรอฝั่งซ้ายกด smoke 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 โตมาโตมาพี่มัดมาไอ้เบอร์เต้ยใส่เลยกูกูโดดได้
ไม่ได้ไหวเบอร์
เออกูอยู่กูอยู่กูอยู่
ไปไปไป
สเปคตัวจริงอยู่นะมันกลับแล้วมันกลับแล้ว พี่อย่าตายนะอย่าอย่ากดท่าสองมั่วนะพี่ นั่นไง
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
กดกดท่าสองกดท่าสองยิกยิกกดท่าสองยิก สวยวับวับวับ
เขาบอกวับดิพี่
ช่วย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 กูว่าไหว พี่มัดออกออกท่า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 
เอาทีทีทีเออ
ผมไปต่อผมไปต่อผมไปต่อ ผมไปต่อผมไปต่อ เบ็ดพี่มัดไอตัวเมลแบทด้วยเหรอไอสัตว์เฟี้ยวไปเปล่าน้องไอเต้ยไปทันไหมขวาขวาขวาโอ้บิงไม่ได้แม่เฮียสกิลหัวดอฉาดเกมหมายสัตว์ กูเก็บเองกูเก็บเอง ต่อต่อต่อ เอาดักเตียได้ไหมดักดักเตีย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  ดักเตียดักเตียดักเตีย สวยใจสวยโคตรแบกพี่มาร์คมาร์คใจมาร์คใจโคตรโหดมาร์คใจโคตรโหด ไอโตใจเย็นนะน้องน้องมึงไม่มีของช่วยดูไอโตหน่อยพี่มาร์คพี่มาร์คมามาโลตัสไอโตหน่อยพี่แอบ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 
พี่พี่
แอมเบอร์แอมเบอร์แอมเบอร์ ไอ้พวกไปก่อนดิ ช่วยโตช่วยโตค่าหนึ่งสวย
รอดรอด
วัดหนีนะเมื่อกี้มัน
ฟังคมคมเต้ย แม่เฮียโตมึงแบกไปเปล่าโตน้อง
ดักเซียยังไม่ได้ใช้ไปกี่ปี
รู้แล้ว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 รอรอรอใส่ใส่ใส่โลตัสได้โตหน่อยปักวันหน่อยใจ ถอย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 ได้ต่อได้ต่อได้ใช้ก่อนใช้ก่อนใช้ก่อนพอพอตัดโตมาได้แล้วได้แล้วมันกดแบ็คคิงแล้ว เฮ้ยโกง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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูกับโตเล่นสองคนพอเอ้ยกูกับเต้ยเล่นสองคน
แทนตอยโถดโถแทนตอย
ออกไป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 คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เยี่ยตัวปตี
เห็นด้วยเหรอ
ต่อไปต่อไป ยิงไปน้อง
ไหวไหวพี่ไหวไหวไหวเฮ้ย
ไหวตัวไหว
กูดึงให้กูดึงให้หายไปหายไป
มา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 เดี๋ยว
ได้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 
ได้ได้ได้เลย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 
แม่โดนตะนอนจะตายเอา
นี่อ่ะ
พอก่อนเลยกว่าไปกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาอีกทีนะ
โอเคได้ครับ ไปนะเพื่อนมามาโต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 พี่แก้
ไม่เป็นไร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 ชิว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  ไอ้โต่งไปรีเลือดแล้ววาร์ปเอาพ้นมาไป
เออ
เออพี่มาร์ทแรงเกิน
โดนสะท้อนเจ็บที่ไหน
เนี่ยพี่จ่ายอย่างงี้พี่จ่ายเขามาเล่นทุกวันเลยดิ
ก็ดูไว้เขาเล่นกันยังไงดูไว้เขาเล่นกันยังไง
เฮ้ยผมเล่นได้พี่
โซโลคิวตัด
เฮ้ยโห เฮ้ยโห
อุ้ยอุ้ย
ปักกวาดปักเซนที่หน่อย เฮ้ยไอ้มาร์ทมาดิเฮียมึงยืนพิมพ์ทำที่เหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดาเซียไม่มีแบ็คกิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูได้ช่วย
หางไว้
ใจแอสซี่ใจเกมเมอร์
หางไว้สวยหางไว้สวยหางไว้สวย
ตรงนี้ตรงนี้ดูพี่มาร์ทพี่มาร์ทดูกูกูดูกู
ดิน้องๆเอาดิ น้องๆเอาดิกูดูมึงอยู่แล้วกูดูมึงอยู่แล้วกูถึงอยู่แล้วน้องชายกูถึงอยู่แล้วน้องรัก
แหลมเบอร์ตัวเดียวแหลมเบอร์ตัวเดียว
แล้วไอ้ กูถึงอยู่แล้วกูถึงอยู่แล้วกูมึงดูกูดูกูมึงดูกูมึงดูกู มึงดูกู
<laughs>
กูแบกมึงดูกู
นี่มันมันมันอันนี้ไป
พี่มาร์ท
มึงดูกูมึงเอฟเก้าเอฟเก้าห้าคนพร้อมกันเอฟเก้า
แล้วว่ะ มันหลุดไปแล้วว่ะ
ใช่
เจ็ดแม่
น้องติก
เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งก็โกรธกันเอง อันนี้คือรู้จักกัน
พี่มา
เออ
ใช่ไหม
รู้จักกันด่ากัน
เดี๋ยวโกรธกันอีก
มึงเบิกมึงมึงเบิกตัวนักกีฬาถูกตัวอ่ะแม่งแบกที่ไหนแล้ว
บ่อยรู้จักกันแต่ก็ด่ากันบ่อย ไอ้เหี้ยไปไงบอกแล้วกูเอากูเอาดารามาเล่นไอ้เหี้ย
<laughs>
เจ้าโตเข้าไปไหวก็โตไง
เหี้ยพี่ ไม่ไอ้เรื่องเล่าเช้านี้จะมาแล้วพี่โตไงต้องไปแล้วยังหรือว่าไง
เหี้ย <laughs>